รายนามสมาชิก GoodIdeaTV ที่ได้ร่วมทำบุญกับคุณหมอแก้มหอม ในการสร้างพระพุทธรูปพระมหาไมมุนี ที่ศูนย์อโรคยาจังหวัดเชียงใหม่ประเทศไทย เลขสมาชิก 5727 แม่ขวัญใจจากวอชิงตันสเตท 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 12680 แม่ประนอมจากเวอร์จิเนีย 20 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 3261 แม่สุมนรัตน์จากโอเรกอน 200 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 8302 แม่สำเนียงจากโคโลราโด 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 12164 พ่อแก้ววิไลศักดิ์พร้อมครอบครัวจากวอชิงตันสเตท 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 15354 แม่บุญทันจากแคนซัส 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 13214 แม่ดอกไม้จากอาคันซอ 200 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 801 แม่มวลจากวอชิงตันสเตท 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 3547 แม่สง่าจากเท็กซัส 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก T1078 แม่ทองดีจากเท็กซัส 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก T1037 แม่ไพจากเนวาดา 200 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 13763 แม่พูนทรัพย์จากแคลิฟอร์เนีย 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 14741 แม่อัมพร จากวอชิงตันสเตท 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 7275 แม่สมบูรณ์หรือแม่ไฝนะครับจากนอร์ทแคโรไลนา 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 13152 แม่สุขจากแคลิฟอร์เนีย 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 7305 แม่จุมศรีจากแมริแลนด์ 30 ดอลลาร์ เลขสมาชิก T1310 ป้าเรือนแก้วหรือแม่ชมพู จากลุยเซียนา 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 13077 แม่กันหาจากเวอร์จิเนีย 200 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 14264 แม่ชวนพิษจากเนวาดา 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 12216 คุณประเทืองจากนิวเม็กซิโก 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 7979 คุณสุทิน จากอลาบามา 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 8860 คุณสมพงษ์จากเนบราสกา 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 8301 แม่ปูจ๋าจากแคลิฟอร์เนีย 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 099 แม่ทองเหรียญหรือแม่นกจากนิวเม็กซิโก 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก T1160 แม่จิราวัฒน์จากนิวเม็กซิโก 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 7126 แม่อุทนา จากอิลลินอยส์ 30 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 9190 แม่ดอกแก้วจากแคลิฟอร์เนีย 200 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 5928 แม่ดาราพรหรือป้าแดงนะครับ 51 ดอลลาร์ จากแมสซาชูเซตส์เลขสมาชิก 5938 แม่ใบอันนี่นะครับจากวอชิงตันสเตท 21 ดอลลาร์ เลขสมาชิก WS5 หรือบ้านเลขที่ 5 นะครับ แม่กองแก้วจากแคลิฟอร์เนีย 100 ดอลลาร์ คุณล่าจากแคลิฟอร์เนีย แล้วก็พี่ตันและก็เอื้อยลินพรนะครับจากแคลิฟอร์เนียอีก 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 15269 นะครับ คุณจัสมินนะครับจากแคลิฟอร์เนีย 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 12470 แม่เวียงคำจากเทนเนสซี 100 ดอลลาร์ 3623 พ่อเจ้าเมืองนะครับจากไอโอวา 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 7996 จากเท็กซัส แม่สงัดจากเท็กซัส 100 ดอลลาร์นะครับ เลขสมาชิก 12551 แม่แก้วคำจากเท็กซัส 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 5845 พ่อเพ็งพร้อมครอบครัวจากแคนซัส 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 6267 แม่ทวินจากนิวเม็กซิโก 100 ดอลลาร์นะครับ แม่ทวินหรือแม่สมใจนะครับ เลขสมาชิก 9648 พ่อสิงห์พร้อมครอบครัวจากวอชิงตันสเตท 150 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 15986 แม่เกสรจากวอชิงตันสเตท 80 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 12240 แม่กัญจนาจากฟลอริดา 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 15963 แม่กันนิกาจากฟลอริดา 20 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 7529 แม่เฮียงจากนิวเม็กซิโก 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก T1003 แม่นิตยาจากนิวเม็กซิโก 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 13266 พ่อจอนนี่จากแคลิฟอร์เนีย 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 15209 แม่บัวบางจากนอร์ทแคโรไลนา 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 13751 นะครับ แม่สุขจากจอร์เจีย 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 4857 แม่เสาจากเวอร์จิเนีย 100 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 4851 แม่แมรี่มหาจาก มินนิโซตา 50 ดอลลาร์ เลขสมาชิก 14747 แม่เพิ่มศรีจากลุยเซียนา 100 ดอลลาร์ รวมทั้งหมดที่ทุกท่านได้ร่วมทำบุญมาเป็นเงินทั้งสิ้น 4,502 ดอลลาร์